กอเต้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  ว่าแต่มัน stream ไงวะเนี่ย ไอเด็กเกียเข้าหาพ่อมึงลุงจะออกหาแม่ยังไงเคยออกกับพ่อมึงอะ เชโต เออนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเออโอเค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 ไปเล่นบุฟกันเถอะ เลยเลยเลยไปเล่นบุฟกันเถอะโอเคเดี๋ยวไอ้เหี้ยนะ หืมหืม ไปได้ please มาเข้ากูดูเลยกู please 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 บอก แต่มักกระเด้อนางดอง คิดไม่ออกเลยกูจะเล่นอะไรดีทุกคนเออ สุดกับ stream